คู่ขวัญ Crash Landing on You ฮยอนบินซนเยจินประกาศแต่งงาน สวัสดีครับคุณผู้ชมก็เป็นข่าวดีสำหรับวงการบันเทิงเกาหลีนะครับ เมื่อคู่ขวัญซีรีส์สุดฮิตนะครับ Crash Landing on You ฮยอนบินและซนเยจินประกาศแต่งงานกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสองนักแสดงที่ดังที่สุดคู่หนึ่งของเกาหลีใต้ที่เคยร่วมงานในซีรีส์ Crash Landing on You ที่ว่าด้วยความรักของหนุ่มชาวเกาหลีเหนือและหญิงชาวเกาหลีใต้นะครับที่ได้ประกาศยืนยันความสัมพันธ์นอกจอไปเมื่อปีก่อนนะครับล่าสุดนะครับทั้งคู่เปิดใจได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานกันแล้วนะครับโดยฝ่ายหญิงนะครับเขียนข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวว่าฉันคิดมานานแล้วและคิดอย่างจริงจังว่าจะแชร์เรื่องราวนี้อย่างไรเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะฉันได้พบคนที่อยากจะอยู่กับฉันไปตลอดชีวิตใช่ค่ะคือเขาคนนั้นนั่นเองทุกอย่างเกิดขึ้นเกิดอย่างธรรมชาติมันคือโชคชะตาหรือเปล่านะและถึงแม้ว่านะครับจะไม่ได้เขียนชื่อของเขาออกมาตรงๆแต่ทุกคนก็ทราบกันดีนะครับซนเยจินนะครับเขียนถึงฮยอนบินนั่นเองโดยเธอยังบอกว่าเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นขอให้ทุกคนช่วยอวยพรให้กับการเริ่มต้นอนาคตของเราด้วยนะคะขณะที่ฝ่ายชายนะครับฮยอนบินได้ยืนยันเรื่องนี้ผ่านแถลงการจากต้นสังกัดนะครับโดยในการแถลงการของเขาบอกว่าผมอยากเขียนข้อความนี้เพื่อแจ้งการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของผมต่อแฟนๆซึ่งแฟนๆก็ยังรักและดูแลผมมาตลอดผมได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานและก้าวสู่อีกช่วงชีวิตหนึ่งของชีวิตหลังจากนั้นนะครับเราจะไปสู่วันใหม่ด้วยกันซึ่งฮยอนบินนะครับได้กล่าวเอาไว้ทิ้งท้ายแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าดีใจมากเลยนะครับสำหรับข่าวนี้เชื่อว่าหลายคนก็คงดีใจไม่แพ้กันนะครับคู่รักในจอจนมาเป็นคู่ชีวิตนอกจอนะครับขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง